ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้เรามาบ้านประจำหงนะครับ เลยจากต้นประจำหงมานะครับ ต้นประจำหงซึ่งมีอายุประมาณ300กว่าปีนะครับ แล้วก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับ เรื่องตีเรื่องสวยพี่น้อยไปสู้นะครับ แต่เรื่องลาบเรื่องรู้พี่น้อยสู้ทุกเวลานะครับ วันนี้ก็มาเลยก็เลยมาร้านลาบนะครับ ร้านลาบลุงวีนะครับ ซึ่งก็เป็นตำนานของสันป่าตองนะครับ ร้านลาบลุงวีซึ่งเขาบอกว่าทำมา40กว่าปีแล้วนะครับ วันนี้ก็คือแฟนของลุงวีนะครับ ก็คือแม่เขียวนะครับแม่เขียวสวัสดีครับ
เจ้า
เป็นไงบ้างครับขายลาบมานานแล้วหรือยังได้ข่าวว่าเป็นเบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับของลาบนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนก็ทำลาบอยู่เนาะแต่ว่าเขาจะรู้จักในนามของลุงวีเนาะครับ
ลุงวีแม่ละเจ้า
อ๋อแล้วร้านนี้ทำลาบอย่างไรครับ
ลาบควาย
ลาบควาย
ลาบหมู
ลาบหมู
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
แกงอ่อม
แกงอ่อมนะครับ
จิ้นส้มโตยจิ้นส้มควาย
จิ้นส้ม แต่ว่าซาจีนลู่นี่หมมีนะครับ
มะหมี่เจ้าหมู
อ๋อหมมีนะครับ
เจ้า
มาที่สินค้าที่เปิ้นพร้อมที่ทำแล้วนะครับ ก็คือ แกงอ่อมกับ
ต้มแซ่บครับผม
ต้มแซ่บนะครับ ขอรู้หน้าตาก่อนนะครับ
อันนี้แกงอ่อมครับแกงอ่อมครับ
อันนี้คือ แกงอ่อมจิ้นควายเนาะ
อ่อมจิ้นไฟครับ
แกงอ่อมจิ้นควายหนึ่งถ้วยถ้วยนี่ก็ประมาณกี่บาทครับ
ถ้วย50 บาทครับ
50 บาทไปแล้วนะครับ
เครื่องในเป็นรวมนะครับ
คนนี้คือน้องเบนเนาะ
เน็ตครับ
<coughs> อะไรอย่างเงี้ย
เน็ตครับ
เน็ตอ๋อจำชื่อไม่ได้น้องเน็ตก็เป็นลูกบ่าวของงานแม่เขียวนะครับ แล้วตัวนี้คืออย่างครับ
ต้มแซ่บครับหม้อนี่คือต้มแซ่บครับ
มันนี่คือต้มแซ่บนะครับ
แซ่บกินนะครับ
โอ้น่าขนาดเลย
ครับ
นี่ตักคือวันนี้วันเดียวไปได้ก็คนเดียวไปได้ก็นักเป็นพิเศษเลย
ที่ไหนมาไหนเจ้า
ที่ต้นครับ
ยางติ๊กต็อกเนาะ
นี่ก็มีจิ้นควายกับจิ้นส้มตัวนะครับ จิ้นส้มนี่ กี่บาทล่ะครับ
ที่ส้มนี่ ถุงอันละ20 บาทครับถ้าเป็นถุงนี่ถุงละ100ครับ
3 บาท ถุงละ100นะครับก็มีจิ้นส้มควายกับจิ้นส้มหมูนะครับ
เอาใส่ให้แกะเอาใส่ใส่ให้ก่อน ไอ้เนาะ
ข้อหนึ่ง
ครับผม
ถ้าลืมแหง
เมนูก็มี3อย่างนะครับ ที่สั่งไว้กินวันนี้นะครับ อันนี้ทำมาเหมือนหรือเปล่าเชียว
เมื่อแล้ว
ทำตั้งแต่ทำมาแล้วเนาะ
ต้องทำขายแรกๆอะแก
ขายแรกๆมาก็ทำมาเลยนะครับ
ทำมาเลยอะแก
34 ปี
34 ปีนะครับเมนู3อย่างนี้ครับ
จ้า
ขายมาตลอดนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับกินครับสำหรับเมนูอาหารนะครับ ก็จะมี อันนี้อย่างครับ
ต้มแซ่บครับ
ต้มแซ่บนะครับซึ่งผมก็ทำมา34 ปีแล้วนะครับ ต้มแซ่บนี่ก็ยังหนัวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าใจอย่างก็
จิ้นควายครับ
ใจจิ้นควายเนาะ
ครับเป็นเอ็นสามชั้นนะครับ
อ๋อจิ้นควาย 3จาน จิ้มบ่จิ้มแล้วเนาะ
ครับผมไปปรุง
รสชาติเหมาะครับ ส่วนอันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแกงอ่อมนะครับ
ครับผมแกงอ่อมเนื้อนะครับ
แกงอ่อมเนื้อนะครับ ที่ขาดไปได้ก็คือ อันนี้ตับนะ
อันนี้เป็นแม้มมันครับ
เป็นแม้มัน
แม้มเป็นปอดครับ
โอ้หมูเรื่องกินได้อย่างเดียวครับ
เครื่องในรวมครับผม
กินเป็นอย่างเดียวครับแต่ฟังมาได้
ครับ
แต่หมูเรื่องนะครับ
ครับ
มาถึงเมนูสำคัญของเรานะครับ
ครับ
ก็คือจิ้นลาบนะครับ จิ้นลาบควายนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการปั้นข้าวเหนียวนะครับ การปั้นข้าวเหนียวนะครับก็คือใช้3 นิ้วของเรานะครับ โดยที่นิ้วโป้งของเราก็บีบไปทำนอกนะครับซึ่งมันแบนๆหน่อยนะครับ ซึ่ง ปกติเขาจะ ถ้าเป็นน้ำพริกนี่เขาจะจี้อะไรนะครับแต่ว่าสำหรับเรานี่คือจิ้นลาบนี่คือกุ้ยนะครับ โอ้ยใกล้ๆหน่อย
ครับ
มาดูวิธีกุ้ยกันนะครับ
ครับ
ก็คือใช้ ตัวนี้อาจจะยื่นออกมานิดหน่อยนะครับ แล้วตัวนี้บีบเข้าไปแล้วก็จิ้มนะครับ จิ้มนะครับส่วนสำคัญนี่คือนิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งก็คือ เอาย่อมานะครับนี่ครับคือบีบย่อมา อันนี้ลองใส่ดีจีดีไปหน่อยนะครับ ลำไยครับรสชาติ34ปีนะครับ การจะกินลาบเมื่อดีนะครับหัวแม่มือเราต้องแดงนะครับ เพราะว่าเราจะเอาไว้ยิ้มคุณนายนะครับ <laughs> เอาไว้ยิ้มคุณนายนะครับ ครับ ผมคิดว่าผมคงไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้นะครับ อย่างไรก็ลองมาจิมที่ร้านนี้ได้นะครับ ร้านลุงวีนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ